ละครของเรากันบ้างนะครับ ป้อมปางบรรพ์ครับคุณผู้ชม นี่จะบอกว่าตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะ
จ้า
แล้วโอ้โหชีวิตดารากองถ่ายหน้าฝนเป็นยังไงพี่แอม
คือก็เวลาเจอฝนเนี่ยเราก็ต้องวิ่งหลบฝนกันใช่ไหม
เขาไม่สู้เหรอ
โอ้โหจะสู้ได้ยังไงพี่สู้ไม่ได้คือถ้าสมมติว่าดาราสู้แต่กล้องหลบนี่มันลำบากกว่าเพราะกล้องตัวเป็นล้าน
นะ ใช่ไหมล่ะ
นึกออกไหม
คือเราสู้ชีวิตนะแต่ตอนนี้เนี่ยชีวิตสู้เรากลับนะครับเพราะฝนตกเหมือนที่กองถ่ายนี้เลยคุณผู้ชมล่าสุดถ่ายทำเมื่อวานนี้นะฮะเป็น
สู้กว่าครับ
part อดีตครับคือเรื่องนี้มีทั้ง part อดีตและ part ปัจจุบันนะครับผมซึ่ง
ครับ
part อดีตเนี่ยก็รวมตัวกันนะฮะทั้งฟิล์ม กรรญกฤตแจมมี่ปณิชดาพี่น้ำระพีพัฒน์
อ่า ครับ
เข้าฉากถ่ายกันอยู่ฝนตกซะงั้น
อืม
นี่เราไม่ได้ตกธรรมดานะพี่แอม
ยังไงจ๊ะ
ตกมาแบบสู้ๆแบบว่าโอ้โหแบบตกมาเยอะอะตกมาใหญ่เลย
เขาเรียกว่า ตกถล่มกันเลยทีเดียวก็หาที่หลบฝนกันขวักไขว่
ครับ
และมันจะทุลักทุเลอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปติดตามชมกันนิดนึงไปดูภาพกันหน่อยนะฮะ
ดูแลนางเอกหน่อย จะมีเขาฉากต้องฝนตกไปค่ะ ฝนตกแรงมาก ไปแล้ว รายงาน ไปนู่นแล้วเก่งยังไง
เราถ่ายกลางฝนแล้วก็เรียกว่าเปียกยังไงก็ต้องลุยอย่างนั้น คือต้องเต็มที่ต้องเต็มที่เพราะว่าเรามาเราก็ต้องได้งานได้ซีนกลับไปนะครับ <laughs> เพราะว่าฝนตกหนักมากฝนตกหนักมากเราก็เต็มที่ครับ พอดีเมื่อกี้ล่มติดต้นไม้ <laughs> ใช่ก็เลยลุยไปเลยลุยไปเลยกับแจมมี่สองคน ต้องเต็มที่เพราะว่าเรามาเราก็ต้องได้งานได้ซีนกลับไปนะครับต้องบอกว่าละครเนี่ย ยังไงก็ต้องสนุกอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากนะฮะจะเจอฝนเจอแดดอะไรเราก็ยังถ่ายทำ ยังตั้งใจกันอย่างแบบสุดกำลังเลยนะติดตามชมรอดูได้เลยนะครับสำหรับละครเรื่องป้อมปางบรรพ์นะครับ
โอ้โหนี่นะ
นะฮะติดตามกันได้
ชีวิตนักแสดงไม่ได้แบบสบายถูกต้องไหมพี่แอม
ก็จะบอกว่าสบายหรือไม่สบายก็ไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญคือนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนพยายามจะคัดสรรแล้วก็ทำซีนที่ดีมามอบให้กับผู้ชมได้ชมทางบ้านนะ
ฮะ โอ้โหตั้งใจเก่ง
ตั้งใจจริงๆแต่ที่แน่นอน
นะฮะซึ่ง นะนักข่าวของเราก็ตั้งใจเหมือนกันนะคลิปที่เขาวิ่งหนีฝนเนี่ยน้องตั๊กอังคณานะฮะวิ่งถ่ายอยู่โอ้โห
แน่นอนเลยฮะเมื่อกี้ พี่ตัก คุณตักนี่ก็ถือไปวิ่งไปวิ่งไปลมติดก็ยังถ่ายนะ
ฮะ
มือถือแกเปียกแล้วพี่ซื้อให้น้องสิ
แรงมากแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอเช็คเงินในกระเป๋าและบัญชีก่อนแล้วกันซึ่งคาดว่าไม่มีนะฮะคุณผู้ชม
เฮ้ยมีสิมี
เอางี้เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวของละครป้อมปางบรรพ์ได้นะครับทางเที่ยงบันเทิงสดนี่แหละเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันแบบต่อเนื่องเลยครับ
ครับ ใช่ครับ